แม่น
ตะกี้นะก็สงสัยย่านแบบว่าเลือดอ่ามันข้างในสมองสมองน่ะเนาะ
เอา
อืม
แต่แต่อ้ายก็ยังว่ามันยังต้องท่านะเพราะว่าอ้ายตกอูมาเลือดบ่ออก
อ๋อ
อืม
ตอนไปห้องหมอก็บ่
เป็นหยังตกกกไม้บ่ว่าตา
แม่
อ๋อ
บ่าวเวียดยังบ่ทันฮู้เลยเนาะว่า
เออๆยังบ่ทันฮู้
ว่าเพิ่
ตกไม้
กกปลายสาเหตุได้นี่ใด
นบ่ฮู้เนาะ แม่น
โอ้พุ่นผู้โยลงมาแต่ปลายจิกพุ่น
อ๋อ อ๋อขึ้นไปเฮ็ดหยังก็
ขึ้นน่ะมันแข็ง
เอาแมงแคงนางเอ้ยแม่น้
ขึ้นเอาแมงแข้ง โอ ยเนาะคือสิ
แสดงว่าทางบ่าวเวียดเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
แม่น
ป้าอายเพิ่นเกือบบ่มีมื้อนี้แหละนางเอ้ย
โอ้ยกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะอ่าบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเหวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่บ้านของอ่าเอ้ยบุญเนาะบ้านหนองเป็ดบ่บ่าวต้าเนาะ
โอ้ยแล้วพี่น้อง
เนาะ โดยสบายดีเนาะ
เออสบายดีเด้อพี่น้อง
อ่า
ตอนนี้ก็กำลัง
ขี่เรือข้ามน้ำเนาะ
พากัน อ่าพายเรือขาบพุ่นละไปเยี่ยมทั้งเอ้ยบุญเพื่อน
เดี๋ยวเอา
อืม
กายสิควบคุมทั้งสองเลยบัดนี้
ไปพี่น้องเลย
อ่า
เบิ่งบรรยากาศนี่ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดยนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเด้อ
กะลูกไอ้บุญเพื่อนน่ะเก่งได้น้อยๆก็พายได้
โอ้แม่นเฉพาะบอตา
เพิ่นพายข้ามไปข้ามมาอยู่ได้เนี่ย
โอ้เออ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 
บอต้ามารุ่นนั้นน่ะตอนน้ำมันนี่แหละยังบริถ่วมบัดนี้จักต่ออยู่ทางใดเลย
ถ้าว่าตามตัวได้บอตาเฮา
จังว่ายันทว่าตำแบบในระยะแห้งยันปีนอยู่
อืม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 
แต่พอเว่าได้ต่อนี่คือว่าเชิงๆแค่นี้แหละ
ตอนนี้คือหันหลังนะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งแบบไล่ตาอยู่ได้ คือทางบอต้าเพิ่นนี่
แบบน้ำแบบน้ำมันเพื่อนเนาะน้ำมันเพื่อนนี่นี่
แม่น คืออ่าดอกบัวบ่มีบ่บอต้าเดี๋ยวนี้ บัวอ่าแดงๆอะนะเพิ่นว่าเอากินกับตำหุ่งที่เจ้าเว้าตอนนั้นนะ
มันมันยังบ่เกิดมันยังบ่ฮอดเดือนมันเดือนที่สอง
โอ้ ยังบ่ฮอดเดือนโอ้
เดือนที่สอง
เออ แต่เก่าแถวนี้นี่โอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มาแต่ก่อนพุ่นดอกเนาะคือบ่ได้มาแต่โดนๆแล้วได้อันนี้นี่ก็ได้จนลืมไปละ
อันนี้นะจักเพิ่นเอิ้นอันแง่ไปครับคือว่ามาใส่เบ็ดแต่เทือบ่ได้ขึ้นมาพี่หรอกเนาะ
บ่เคยเด้บ่เคยมาฮอดจักเทื่ออืมอ่า
เพราะว่าแต่เก่าทั้งมาต้ากับเขาว่าเวียดก็มาใส่อยู่แต่พูนใส่ทั้งแง่บ้านโน้นทั้งแง่บ้านเสาแพง
เนาะ แม่นอ่ามาบัดนี้เป็นสวนมันหมดเลยเนาะบ่ตาเนาะ
นี่
อ่าอ่า
ก็พอได้กินอยู่พี่น้องเลย
แม่น
อ่ามาฮอดนี่แล้วมีแต่เป็นอาชีพนะ
เป็นจั่งใดไปบ่เที่ยงบ่ทำบ่อ้าวมันสิไปใช้บ่ตาพี่ได้เจิดมาพี่พี่ได้ปล่อยพี่น้องเอ้ยโอ้พี่เนาะ
อ่า แงะบัวไหม
โอ้
ตาอัวไหมพี่น้องเอ้ยบัวตัวนี้คือดอกขาวเนาะ
แม่นแม่นบัวอยู่บ่
อันนี้ดูนะนี่
โอ้ดอกคักอยู่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยขาวขาวๆ
แสดงว่า
อ่าๆ
อ่าคนละสายพันธุ์พี่น้อง
ๆแม่น เอากันมุกกันใจไปน้ำกันเนาะอ่าคือตอนนี้ก็ยอดพังแล้วละบ่ปานใดดอกบัดนี้
ครับ คือยังขี่บนเก้า
อืมอืมอืม
ครับมาเลยเฮือไปก่อนเราเพลงแล้วเนาะ
โอ้ โอ้ยเนาะเรียบร้อยบ่วะตาหักแหน่เนาะ
ดึงขึ้นมาอีกก่อนจักหน่อยจักหน่อยเฮือสิลักไปพี่น้องเลยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ถือว่า
อ่า ไปเดี๋ยวพอพี่น้องเอ้ย
ถามไทยเข้ากันนี่แหละพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าจะมาเยี่ยมยามซื่อๆดอกพี่น้อง
ยังไง แม่น มายังไงถามข้าวถามข้าวว่าสั้นเป็นไงบ่ตามาบัดนี้คือคืออยู่นี่
เป็นสวนมันเมื่อไหร่วะ
แม่นอ่าตัวเนาะ
เต่าพูดจะรู้เนาะ
อืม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 คือมาบัดนี้นี่อ่าเป็นสวนมันหมดแล้วได้พ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตัวน้องเอ้ยแหละเนาะอ่าคือทางบ่เวียดมาเต้ดนๆแล้วได้คือมาบัดนี้สวนมันเพิ่นนี่ก็คืออยู่โอ้ยเนาะคักอะไรพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตัวสวนมันสวนหยังเพิ่นนี่สิว่าแนวใด อ่างามอหลีเด้บนอ่านี่บ่เนาะบนเพิ่นสิขุดตอนนั้นเรือเพิ่นย้ายมาอีกบ่หรือแนวใดบ่พี่น้องเอ้ย
ไหนอยู่เทียนอยู่บ่นอน
อ่าเด้อ
โอ้อยู่อยู่พี่น้องเอ้ยยิบลักยิบลัก
โอ้พากันอ่าอยู่ทางเทิงพุ่นละอ่าเด้อ
ได้ไหมนะ
ขึ้นนอนบ่
อืมอืมอืมไปเนาะบ่พี่น้องเอ้ยอ่าคือทางเอ้ยบุญเพิ่นก็อยู่เทิงพุ่นละ ว้าผู้นั่งเลี้ยงกันสะดุ้ยเอาสบายดีเด้อ
จ้าสบายด
โดยป้าโตโอ้ทั้งผู้น้อยผู้ตื่นแล้วบ่พุ่น
ี อืม
โอ้เนาะโอ้เถียงไม่แล้วได้อพ่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้คือมาแต่ก่อนนี่บ่แม่นได้หลังนี่เนาะ
รออยู่
อ่า
โอ้สบายดีเด้อ
อาจ้าสบายดี
จ้า
เนาะ
สบายดี
สบายดีสบาย
โอ้สบายดี
บ้าวด้วยลูก
ดี
สบายดี
โอ้เนาะ
สบายดีบ้าวแล้ว
โอ้รวยเลยบาทได้รถสามคัน
ปอ โอ้ยเนาะ
แม่
เนาะ
อืมอืมอืม
โอ้ได้รถใหม่พี่น้องเลยออกรถใหม่สามคันเลย
รถกับรถเขียวเนาะบ่ตา
แม่น
รถจี๊ปทหาร
แม่น
อ่ะใส่ละตีมัน
อ๋อตะอันนี้นี่เถียงใหม่บ่บ่ตาอันนี้
ยังไม่เพิ่นนั่นแหละแต่ว่าบอนนี้จังได้คือใช้ผ้าบ่จุบสมบ่นี่ใช้แผ่นแป้นมันนี่
อ๋อ
แม่นแฟนบ่จุบ
เออเบิดอัน
อ๋
แฟนบ่พ่อ
นี้แล้ว
แป้น
อตะ
นะเอ้ย
บ่พอ
เนาะ
แม่น
ระวังเด้กายตก
ระวังเลยเนาะ
เพื่อเพื่อสิพ่อเฮิงเติบพุ่นแล้วนะเอ้ย
ตุยลงหันบ่แห้ง ยังยังอีกจักแผ่นอ้ายจะไล่เบิ่งอยู่บ่นี่
แนวประมาณ10แผ่นน่ะนะ
เอาประมาณ10แผ่นเนาะ
ติดเพลงเนาะ
เดี๋ยวให้ทางเอื้อยเพิ่นนี่ไม่ก่อนพี่น้อง
อ่า
โดย
ใจสัญญาณบ่ฮอดบ่ถึงไอ้เนาะบ่ตาเนาะอ่า
โอ้
แม่น
ก็พากันไปทางใดมื้อนี้นะ
โอ้
วันนี้หัดอยู่หน่อย
เออบ่ได้หยุดบ่ได้หยุดเนาะพี่น้องบ่ได้ไป
หยุดบ่ได้ไปบ่ตาเอ้ย
ก็คือทางอ้ายเพิ่นได้อาการดีขึ้นแล้วบ่
เจ้าดีขึ้นแล้ว
แม่
เอออาการไข้
แต่ถ้าได้กิน
มันมันก็
ขึ้นแน่
ยุกกินยาแล้วไข้แน่นะ
บ่คือเก่าแล้วที่ว่า เวลาเรานอนแล้ว มันชีวิตเนี่ยนะ
อื
เวลาเขาลุกขึ้นมานะ
ม
อืมอืม
คือว่าจะคล้ายๆแน่แล้วเนาะ
ตะกี้นี่แบบหมิ่งเลยบ่
แม่งเลยตะกี้แต่ข้าไอ้ไปซื้อยาอยู่นำทันโมเฮงเพิ่นนี่
อืม
อืม
เพิ่นก็บอกอาการเพิ่นแนะนำอาการเพิ่นให้เพิ่นรู้แล้วก็
อืมอืมแล้วก็ไข้ขึ้นแน่
แม่น
แม่น
ตะกี้นะก็สงสัยย่านแบบว่าเลือดอ่ามันข้างในสมองสมองน่ะเนาะ
เฮา
แม่น
อืม
แต่แต่อ้ายก็ยังว่ามันยังต้องท่านะเพราะว่าอ้ายตกอูมาเลือดบ่ออก
อ๋อ
อืม
ตอนไปหมอก็บอกนะ
เป็นหยังตกกกไม้บ่วะตา
แม่
แม่น
อ๋อเออๆยังบ่ทันฮู้
บ่าวเหวียดยังบ่ทันฮู้เลยเนาะตกมา
อ่าเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
กกปลายสาเหตุได้นี่ใด
โอ้เพิ่นผู้
แม่น
อ๋อ
โยลงมาแต่ปลายจิกพุ่น
อ๋อขึ้นไปเฮ็ดหยังก็
ขึ้นเอามันแข้ง
เอาแมงแคงนะเอ้ยแม่น้
ขึ้นเอามันแข็ง โอ ยเนาะคือสิ
แสดงว่าทางบ่าวเวียดเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
แม
โด่ย
น
ป้าอายเพิ่นเกือบบ่มีมื้อนี้แหละนางเอ้ย้
โอ ยเนาะ
บ่บ่ตกกระจูงอีหลีหรอ
โดยโดย
ก็คิดว่าแพทย์
แม่น
ทำได้
ซ้ำบ่ว่าตาปลายกรุงนี่
แต่ปลายจิกตัวนี้
บ่ฮอดบ่ไป
เอา
คือเดี๋ยวซ้ำปลายกรุงนั่นน่ะห้อยเนาะฮีโร่เอ้ยเนาะ
ไปกุ้งนี่เรียบร้อย
แต่ปลายจิกนี่แหละแต่
โด
แม่นจำไปจิกน้อยนี่
ปลายจิกหน่อยตัวนี้
เออโห
แหละ
โอ้ย
ปลายจิกหน่อยก็บ่ได้ต่ำนะ
บัดบ่แม่นสิยามดินอ่อนเนาะนี่เนาะ
แม่น
เนาะ
ยามเดือนห้าบ่
แม่นเดือนห้า
เดือนห้า
โอ้ยมันที่นอนในนี่ก็บ่ได้ตกเลย
อย่างนั้นตุบเลยเนาะ
แม่นบ่นับอีกเขาทิมบักมีลงแต่กกนางเอ้ย
เออ
อ่า
อ๋อหากำลังไข้แน่บ่ฟังเว้านี่
ความ โว้ยตอนละตกลงมาแล้วบ่ฮู้เมื่อหยังเลยเอื้อยให้
อืม
ห้องหาคนบ่จักถีบนางเอ้ย
เออเออ
เป็นคุมเป็นแข้งจนป้าเนาะตอนนั้น
แม่นปะเลยแมงแข้งถ้า
อ่า
ไผสิมีอารมณ์เอาเนาะ
ขายก็ประมาณแสนห้านี่แหละ
เออ
เอื้อยก็บ่ได้สนใจเลยบ่ได้มีกระจิตกระใจทิ่มไปหมดเลยอีหยังกะ
เออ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 
อ่าอ่าอ่า
อืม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 
ถ้ายังอายเพิ่นก็บ่ได้คู่เมื่อเลยนะไกวเพิ่นก็เหยียดคิงนิ่งเลย
อ่า
อ๋อ
อย่างฉันเลย
แบบตกทบลงมาเลย
อืม
เพิ่นโยนน้ำหนัก
แบบ ห้างห้างตัวตัวนี่ทบแบบคือเอาปีนเขียดอะ
ทางแม่น
อื
อ๋อ
ม
ทบลงอย่างนี้
แม่น
มันวิดคอต่อนั่นเดียว
หากไม่ที่
ถือว่า
แม่นอืม
แต่ไปถือข้างไม้เนี่ยถือว่าเรียบร้อยเนาะ
ทึกแหละ
ถึกหัวอายเพิ่น
ถือ
ถือหัวนี่
ถึกดิ
อ่า
หูหัวตอนนี้
เออ
แต่ว่าแต่ว่ามันบ่ถือบอลขอต่อเชื่อ
ถึก แม่นก็ถึกคอัต่อนี่ถือว่าหลุดเลยคอต่อค่ะ
เออ ห วนี่แต่
อ๋อ
อ๋อ
แต่ยังดีว่า
แต่ว่าเลือดบ่ออกนะถือมันเลือดบ่ออกนั่นแหละ
เลือดบ่ได้ออกเลยเลือด
นี่แหละที่ว่าเห็นวินหัวเนาะ
อ่า
แม่น
เออเออเออ
อืม
จะเป็นเพาะห้อยหัวเพิ่นเนาะ
แม่จะเป็นของเลยค่ะนะ
ลึกเลย กีดินแกล้งให้แกล้งอ๋อ
ปอโตฟังเว้านี่จักสิว่าแนวใดเนาะ
ไม่ว่า แม่น
โอ้กิ๊กง่ายๆนั่นเด้เนาะเดี๋ยวลงไปซี่บ่
แม่นเลี้ยวก็
เออแม่น
เวียดเบิ่ง
ยังเห็นอยู่คนในไหหน้าเอื้อย
เลยจะกินยังไงอยู่
เออ
เห็นดิ
เออ
นี่แต่ว่าไป
กบจิกกับกด
ตกในนา
เดี๋ยว
แดง
เอง
สิลงไปเอ่อ
กบ
อืม
ถ้าไปตกอยู่บนอื่นเนี่ยอายตาย
ให้บ่ต้าชี้บอกเนาะ
อืม
โดย
บ่มีใครเห็นเลยจ้ะ
อืม
อืมอืม
มันดีว่า
คือจังว่าบ่มีลูกบ่มีเมียเห็นนี่พอแห้งเนาะ
แม่น
แม่
พ่อพาพากันไปเอาตอนเช้านะเอ้ยประมาณห้าโมงเช้านี่แหละ
อืมอืมอืม
พากันไปเอา ไปเอาอะไรเอาแล้วแล้วก็ลงมาให้เอ้ยเป็นว่าเมื่อยเมื่อยแล้วก็กอดกุ๊กกิ๊กก้อนหน่อยจนไหนชิตกลงมาแต่เอง
อืม
เอ
หันว่าแบบนี้หันนะ
อืม
อ
เออเพิ่นว่ามันบัดจะเฮ็ดได้เรื่อยๆละล่าบัดบุลงมาแต่ฝนฟ้า
ฮอดมื้อคือเพิ่นว่า
โอ้ ยบ่แม่นเป็นน้ำเอื้อยเว้าบ่
เอ้ยก็บ่ฮู้นะ
ยันว่าเนาะบ่ตาเนาะเพิ่นเว้าอยู่
อ่า
แม่
ได้ขึ้นกงไม้นี่บ่ให้เว้าได้แนวนี้
เอ้ยก็ว่า
เออมัน
เอ้ยก็เตือนเพิ่นน่ะนะเฮ้ยเฮ็ดดีได้ตกตกไม้ได้หว่า
อ่า
โอ้ย
โยนเลยใช่อีหลี
แม่นบัดโยนใส่อี้หลีมื้อนั้น
โอ
ม่วนทั้งอ้ายเพิ่นก็ม่วนอยากลองเบิ่งบ่แบบว่าอยากเฮ็ดให้เมียบ่จัก
โอ้ยบ่ได้อยากเห็นแล้วก็ระดับนั้น
แต่เอื้อยก็
ยันว่าเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดใส่เฮ็ดแนวอื่นได้นะเอ้ยเฮ็ดแบบนี้หันเชียร์เงินหลาย ขนาดนั้นนั่นเพื่อสิบุกบืนนำเงินก็
โยเนาะ
อย่าเฮ็ด
พอแห้งน้องเอ้ยเพื่อได้วิทย์หนี้วิทย์ชินเอ้ยน้องหั้นนะ
โดย
อืม
อื
เพราะว่า
ม
แม่น
ตอนนั้นน่ะเอ้ยบุญนี่ปุ้ยจนแบบเฮ็ดหยังบ่ถูกนะเนาะตอนน่ะได้ยินแต่เพิ่
แม่น แม่น อืมแต่ก็
จนสะดุ้ง
นสอน
น้องนะ
นะเจ้าของก็
เป็นตกใจพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่คือแบบว่าจั่งใดแบบตกบ่อนอื่นบ่อนไกลคือ
ถ้า
บ่เห็นนี่ย้านเรียบร้อยอีหลีเพราะว่าทางอ้ายนี่บ่รู้จักหยังเลยบ่ตอนนั้น
แม่น แม่น
บ่จัก
ตกลงมาเอ้ยเห็นกับตาข้าว่าสิแล่นไปหับหั่นน่ะยันยันอายเพิ่นแต่งจนเปเลยหั่นว่ะ
ไอ้หูเมื่ออยู่หูเมื่อตอนตอนตกลงมา หูเมื่อคือมาว่า อยากสิบอกเพิ่นว่าบ่ให้สั่นไอ้แห้งอะนะ
อืม
เวลาเวลาตกลงมาให้สั่นแล้วย่านแค้น
อืม
แต่บอกบ่ได้
โอ้แบบแบบสั่นแฮงแล้วเจ็บบ่ตอนนั้น
เออสั่นแห้งมันเขย่าแล้วมันเฮาสิปากบ่ออกเลย
โอ
แบบแค้นเลยนะ
มั้นจะเชลอไปเลยนะ
เออ
มีแต่เพิ่นข้าง
และ
เออเอ้ยก็ย่านบัดนี้ดิแบบเอ้ยอยู่ผู้เดียวหั้นนะ
แล้วก็ อ้ายพยายามจะบอกเอื้อยว่าบ่ให้สั่นหลายแล้วอ้ายสิตั้งสติ แล้วสิมืนตา
อืม
สิตั้งสติได้ยังเบิ่งหัวกะ
แล้วสิย่างคอยพยุงเมื่อนะมืนตาบ่ได้เลย
โอ
อื้
สิพยุงได้จังได๋นางหัวทางนี้ก็นอออกเลยๆ
ม
โอ
เลยๆเลยๆทางนี้ฮะ
้ยเนาะ
เฮาไปบีบเบิ่งเอาไว้เฮาย่านเฮาย่านแบบว่าทางในพุ่นมันบวมหมดหั้นนะ
อืม
อืมอืมอืม
ยันแก้วเอ้ยลองไปเก็บให้น้องย่า
แล้วญาติรถกันแล้วบัดนี้
นั่นว่าโห
แม่น
ใช้ปันกันคนละอันเออ
โอ้ยคือว่ารถผู้ละคันแล้วกันเนาะ
แม่น
อ่า
อืม
ยังว่าอยู่โอ้ยน้องวิทย์ว่างไปบัดนี้
แล้วก็ แม่นวิทย์แล้วนะเอ้ยเอ้ยก็
แต่ยังบ่ฮอดมือฮอดมือเจ็บฮอดมือตก
วิทย์แล้วอุปสรรคแม่น
แต่ว่ายังบ่ฮอดมือไปดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้
แม่น
อืมถือว่าวิทย์เคาะวิทย์เข็นไป
ถ้าถึงขาด แม่น
แม่น
นี่สินเด้สวิทย์ว่างไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เอ้ย ตั้งแต่หลังจากนั้นแหละแต่ผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินให้เอื้อยหันก็หนี้สินเอื้อยก็แบ่งเบาไปเลยนะเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้หันเพราะว่าหนี้ของเอื้อยก็ยังบ่หลายยังเหลือ500,000กีบนะเอ้ยเอื้อยก็
อืมถือว่า อื ม
อืม
ดีใจนะเอ้ยนี่ของเอื้อยบ่ได้ลวงหลายคือแต่กี้แต่กี้นี่เอื้อยสิเข้า4ล้านพู้นอะได้อ้ายอะได้เอื้อยเข้าห้องหมอเอื้อยก็กุ้มใจนอนจนบ่หลับเฮ็ดหยังก็บ่ถูกนะเอ้ย
อืมอืมอืม อืม โดย
อืมอืม
เนาะ
เพราะว่ามีหนี้มีสินหลายแล้วเฮาหันอยู่บ่ได้เฮา
อืมอืม โดย
เฮาบ่มีนางเอ้ย
โดยโดย
แต่คือกูมื้อนี่เอื้อยก็ค่อยปิ้นค่อยปีนเนาะเอ้ยค่อยปิ้นค่อยไปหั้นนะ
โดย
โดย
บ่มีหนี้บ่มีสินลวงหลายเอื้อยก็ยังวางใจในน้อยหนึ่ง
โดย
แต่เอื้อยก็สบายใจถึงว่าเฮาสิบ่มีหยังเฮาก็ค่อยอยู่ค่อยปิ้นค่อยปีนนางเอ้ย
อื อ่า
ถ้าเฮามีหนี้มีสินเฮาก็คิดคอยน้อยใจหนังเอ้ยเพราะว่าความบ่มีของเฮา
โดย
บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดแม่นเป็นหนี้
เป็นเป็นหนี้เนาะบ่บ่ฮู้ว่าจักมื้อใดอ่าสิหาใช้ได้
แม่น แม่นเนาะ
แต่ก็มีผู้ใหญ่ทางบ่จิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะตอนนี้
แม่น
โดย
แม่นเอื้อย
อืม
อ่า
ก็ดีใจหลายๆนางเอ้ย
ท่านก็คืออ่าจังใดคือยังหนักหน่วงอยู่เนาะอ่าคือตอนนี้นี่ยังบ่หลายเพิ่นว่ายังหาแสนเพิ่นว่า
แม่นถ้า แม่น แม่นถ้าว่าเพิ่นบ่ยื่นมือไปช่วยเอื้อยเอื้อยก็บ่มีมื้อนี้นางเอ้ยเพราะว่าเอื้อยบ่มีเงินสิใช้เพิ่นจักสิหาวิธีใดไปหาเงินใช้หนี้
อ่า
อื
เอ้ยน้องหั้นนะ
ม
เพราะว่าเฮามีหนี้ก็ต้องมีใช้นางเอ้ย
โดยบัดคือตอนนี้เด้สะแต่ว่ายังค้างอยู่หาแสนเฮ็ดวิธีได้บัดนี่
ก็คอยปีนคอยปีนถ้ามีงานในสวนอ้อยแล้วก็ให้อ้ายเพิ่นไปหาทำงานเฮ็ดนางเอ้ยเฮ็
อ่า
ตัวน้อยตัวที่เพิ่นรุดก็เพิ่นก็ยังไปเฮ็ดลงมือเฮ็ดเนาะ
ดงาน แม่นจะหน่อยเพิ่นลงมือเฮ็ดก็สิมีงานอยู่ดีลูก
อย่าเฮ็ดอย่าลิ้น
อืม
ถ้ามีงานในนี่หัน
ลูก
อ๋อโธ่
ไอก็สิมีความหวังได้ใส่หนี้เพิ่นนางเอ้ย
โดย
ถ้าเมื่อใดเพิ่นเปิด
เบิ่งหันเบิ่งหันมีแต่รถราคาแพง
งานแล้วเข้าเข้าไปทำแล้วก็ได้ได้เงินแล้วก็คอยใช้เพิ่นเทื่อละ4-5แสนไปแล้วก็ถือว่าจบนางเอ้ย
โดยอืมอืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็ที่เอ้ยบ่มีก็คือข้าวกินนางเอ้ยคุมื้อนี้
ๆเออเบิดบ่เข้า
อืมเขาเบิด
แม่น
เพราะว่าเขาเข้านี่แบบว่าคือจังเอื้อยเพิ่นนี่มันมันเดี๋ยวนี้มันแพงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแพง
แพง
เพื่อสิหาเงินได้อัน7-8แสนจังสิได้สอบหนึงบัดนี้เทื่อซื้อเทื่อละแสนละใดก็ได้บ่สองสามมื้อ
สองมื้อสามมื้อแม่น
สองมื้อ หาบัดเงินแสนหนึ่งก็เป็นสิหาได้ง่ายๆเนาะ
แม่นเลย
แม่น
อืม
อ้ายเพิ่นอาศัยแต่น้ำมองแหละแต่ละมื้อหั้นบางเทื่อมื้อหนึงได้ขายก็ได้ขายบางเทื่อบ่ได้ขายก็เอื้อยให้อ้ายเพิ่นขอข้าว
อืมไปแลกพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่น
อืมๆเพราะว่ามันช่วงนี้นะแม่นอันนี้ได้เข้าค่อนข้างที่ว่าราคานี่แพงแฮงอะไร
อยู่ดีใหญ่ก็เพิ่น แม่นอยู่ดีเพิ่นใหญ่ก็เจ้า
เพราะว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ว่าเขากำลังเริ่ม
อยู่ดีลูกนะ
อ่าม่านกำลังเริ่มเป็นชาวเลยไผๆก็เริ่มจากเบิดเดือนนี่ได้ส่วนหลายเดือน
แม่น แม่นเนาะ
โดยแม่น
เดือนเก้าเดือนสิบนี่ส่วนหลายคนเดี๋ยวเบิดเข้าเดือนสิบเอ็ดสิบสองไปแล้วก็เริ่มเกี่ยวเริ่มหยังก็ใครแน่
แม่น อืมใครแน่นะเอ้ย
โดยแม่นแหละอ่าคือช่วงเขาเพิ่นม่านนี่เพิ่นเร่งขายอ่าคือ
อืม
แม่น
ช่วงก่อนๆเนาะบ่ต้าเนาะอ่าว่าเขาม่านเขาสิชุกแล้วว่าซั่น
แม่นอยู่ดีลูกอยู่ดีมาพี่ พี่มานั่งให้พี่ลูกมา
เอ้าผู้ใดบ่มีก็โยเนาะก็อยากนักหน่วงอยู่ได้
แม่น คือเอื้อยนี่ก็หลายเดือนแล้วบ่มีข้าวกินนะเอ้ยประมาณ
แม่ลงไง
อืม
ประมาณตั้งแต่เดือนแปดนะเอ้ยเอื้อยบ่มีข้าวกินหั่น
อืม
อืมอืม
เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเอื้อยบ่มีข้าวกิน
อืมคือเริ่มแต่เดือนแปดคุณได้
แม่น
เอาแล้วก็เท่าที่
แต่ว่าแปดสองหนเนาะ
เท่าที่จำได้ก็โดนเลยได้ที่ว่าได้
โดย
แม่น
เคยมามอบข้าวมอบน้ำให้กับเอื้อยเพิ่นเนาะโดนแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดนแล้ว
อ่า
แบบหาไปเรื่อยๆนางเอ้ยแต่ละมื้อหั้นหาไปเรื่อยๆหั้นนะถ้าเฮาสิทาให้มันหมดมันเคาะมันขอด
อืมอืม
เนาะ
เฮาบัดบ่มีบ่อนคอนางเอ้ยนี่
อื ม อืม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 ลำบากเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละ
อืม ไปจ้าแล้วปะไปจ้าปืนปะไปจ้าแล้วปืนปะ
จังไดอยากอ่ากินนมแล้วบ่ทางนั้น
อื้อหือ
อ่าฉันอยากกินเออ
เพิ่นอยากเล่น
โอ้
ฮ่าฮ่าเพิ่นดื้อเด้
เออบ่าวจับเด้อ
ใครอยู่ดอกของอ่าของบอต้าของแท้เนาะบอต้าเนาะจุ่มน้ำก็บ่เป็นหยังเด้
อืม
เออ
เออ
ถ้าว่าตั้งใจจุ่มนี่ก็
ประตูอืม
แต่น้องเพิ่นก็หากะเสาไข่ประมาณหา
คือสิบ่เหลือดอก
เออ
มือนะเพิ่นไข่ออกตุ่มเนาะเอ้ย
อ๋
ออกตุ่มตุ่ม
เออ
อ
ใหญ่ๆคือไฟไหม้หั้นนะ
โอ้จำโพเนาะ
ปูนเนาะน้ำแข็งขาเพิ่นพุ่นเลย
แม่
น้ำแกงน้ำหยังเต็มอยู่
เต็มอยู่เลย
น้องเพิ่นบ่สบายเอ้ยก็โอ้ใจยันเพิ่นนานเศร้าเอ้ยบ่มีเงิน
อืมอืมอืม
อื
เนาะเอ้ย
ม
จักสิเฮ็ดแนวใดวะแล้วไปถักเอาเปลือกกระดอกกระโดนมาให้เพิ่นอาบ
แล้วใครแน่เลยที่บัดนี้
ทาง แม่นไผไผแน่
เออเนาะ
เปื่อยหมดตะกี้หันทั่วหมดอันนี้หันเปื่อ้ยเปื่อยหมด
โอ ยเนาะ
แต่นี่ยังอ่าเห็น
มือแม่นหมดนี่ฮะ
อืม
เป็นตุ่มเป็นแป้วอยู่เนาะบอต้า
แม่
อืมน้ำลายเฮยหยองใหญ่อยู่พี่น้องเลย
อืมเป็นตุ่มแบบนี้แหละเปื่อยแบบนี้แหละนี่ฮะ
เขียวปุงแล้วบ่นี่ อ๋อ
อืม
เปื่อยทั่วหมดกระตนกระโตเอื้อย
อ๋ออ๋อ
แป้วเบิดน้ำเอิกเพิ่น
จนย่าน นี่แถวขี้เฮนี่ก็เปื่อยหมดในต้มบักนี่
อืม
อ๋อตัว
ก็อันนี้เด้อพยายามแบบว่าให้อาบมาเปลือกไม้ที่ว่ามันมีรสฝาดเนาะ
แม่น
ต้มอาบต้มหยัง
ตะกี้หันเปื่อยค่ะแอลลงมานี่เปื่อยหมดเป็นตุ่มแล้วก็คือว่าคือไฟไหม้ตุ่มใหญ่ๆแล้วเปื่อยเปื่อยยามชี้ใช้ๆออกค่ะเปื่อยขึ้น
พอ อ่า
อืมอืมอืม
ว่าเป็นหยังเด้ว่าเนาะแล้วเอื้อยก็ถามผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นว่าเอาเปลือกกระโดนเปลือกดูเพิ่นว่าแนวผัดๆให้เพิ่น
เดี๋ยวเล่นไปลำเล่นไป
อืม
อาบเพิ่นน่ะ
อืมอืม
เอื้อยก็ต้มให้อาบอันนี้
นี่คือมันเป็นหักไม้อ่า
เล่นไปเอา
อืม
พื้นเมืองเนาะ
ไม่ไม่ไม่เอาเลย
เออ
พี่น้องเนาะ
จูอ่ะ
แม่นละ
อืม
เอาเลยจูเนาะ
อ่า
แล้วก็ตั้งแต่เพิ่นเศร้าแล้วเอื้อยก็ใครแน่ตะกี้หันเอื้อยบ่ได้ไปไสเอาแต่เพิ่นเพิ่นบ่อยู่ให้
โน
เพราะว่าเปื่อยหมด
อืมอืมอืมคือตอน
หรือว่าเป็นเพราะเอื้อยให้อาบน้ำน้องบ่เอื้อยก็ยังบ่ฮู้หั้นนะ
อืมยังดีน้ำปูน้ำเนาะ
อ๋อยันยันแมนอยู่ได้เนาะบอต้าเนาะอ่าคือ
แม่นเพราะว่าน้ำมันลง
น้ำผุยเด้
แม่นมันลงทั่วหมดหั้นนะ
นี่นี่นะ แต่ว่าคือผู้ใหญ่เขาลงอยู่เทก็ยังอยากเป็นตุ่ม
กัด
แม่น
กัดอะไรลงตอนแดดนี่หน้าเพาะเลย
แม่
หน้าเพาะหลังเพาะเบิด
แม่น
อืมอืมอืม
แต่ข้ามีฝนนี่เอื้อยก็ต้องน้ำฝนให้เขาอาบ
อืม
อันนี้มันก็อ่า
ให้แน่
อืม
สงสัยอยู่ได้เนาะบอต้าเนาะ
อ่า
อ่าก็มีส่วนคือกัน
เอาว่ายันเป็นน้ำน้ำน้ำในบ่ว่าจะเปื่อยจนเป็นบาดเป็นแปลว่าเป็นตุ่มเป็นตา
เออ โอ้
ระวังตกเถียงได้เอ่ยเถียงก็
เออ
อืม
แห้งพาปีมุนไปผู้อีเบิดแหละ
แม่
แม่นเนาะ
พาทางนั้นก็พากัน
อ๋อ
ทั้ง
ฮักลิ้นแล้วก็ฮักไปนำผู้ผู้ทางนั้นก็อันนี้หันเอ้ยชื่อไม้ก็ชื่อไม้ใครแน่
อืมอืม
เออ
อืม
ตอนนั้นเป็นผ้าเก่าได้เทียงเก่า
อันอันนี้นี่บ่ต้องแปลกเด้เนาะบ่อนอ้ายเพิ่นนั่งนี่ขังผู้น้อยนี่แหละเบิ่งนี่
แม่น
เออ
ดื้อ
ทางผู้น้อยเป็นไง
เออพอดีไปเป็นใช่เนาะบ่ต้าเนาะ
แม่นย่าง
อืม
อ่า
ได้เลยเด้
ก็แล้วทาง
ย่าง หันแหน่บ่หันแหน่
อ่าทางเอื้อยเพิ่นก็ผู้แผ่นผานั่นก็จนขี้ดอกบ่เลย
นี่
ๆเนาะ
จนลุบ่เลย
อืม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 
แม่ ลูกเลย
ยามโพดมามกับพระอยู่ที่เนาะ
ผ้านะเอ้ยผ้าททางนี้กับพระ
อ๋อ
ทางนั้นกับพระ
อืม
แต่ว่ายังใครแน่ว่าบ่ได้เปียกอันนี้นะพระแบบว่ามันคอย
อ่ะก็ยังใครกลัวเถียงตัวเก่าอ่ะเนาะ
แม่ แม่นใครกว่าตัวเก่าอีกหลายอย่างอะ
อ๋อตัวเก่าเนาะโอ้ตัวโหดร้ายอีหลีตัวนั้น
แม่น
ตัวเก่านี่แบบอ่าจังไดบ่ตาบอนแป้นปูก็ลุบลงเนาะ
โอ้ โอ้หนักหน่วงบ่น่วงในตอนนั้นเนาะ
เอ่อ ดังขวบเขียบกูเขียบเนาะอ่าขึ้นไปก็ได้โอ้ยกั้นใจอยู่
อืม
แม่นายย่าน
พอแล้วนะตอนนั้นนะ
แต่ตอนนี้หันไข่กว่าเก่านะเอ้ย
เนาะถือว่า
แต่พี่น้องก็คือ
บ่มีบ่อนอยู่
ดี
หนักๆตอนนี้เลยก็คือเข่าเนาะอืมเรื่องเข่าเรื่องหน้าพี่น้องเอ้ยคือทางบอตาเองก็บ่ได้
แม่นหนักอะไรนะเอ้ย แม่
อ่าจังใดมาจังใดเอาเข้ามาให้เพิ่นโดนแล้วเนาะก็ช่วงนี้ก็คือว่าแหละเนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย
โดยนะ โดยนะ
อืมก็คือมื้อนี้จังใดจะพอได้ได้มาอยู่บ่
พอได้มาอยู่มื้อนี้หันนะเอ้ยกับมื้ออื่นเอ้ยพอได้มาอยู่แม่
อืม อ่ามื้ออื่นมื้ออื่นก็ต้องบืนต่อนะมื้ออื่นนี่
แม่น
อ่า
คือมือแรงเนี่ยต้องลงมือใส่หมองคือเก่า
แม่น ใช่มอง
ใส่ใส่คู่มือบ่อะ
ใช่คู่มือเลย
อ่า
บางมื้อบ่ได้มีเวียกก็อาจจะใส่นะ
อืม
ปลาหยังช่วงนี้นะ
บาง ปลาปากนะ
ป้าป่า
โอ
โอ้
มีแต่ปลาปากคันบ่
้
โอ้โอ้
ถือก็
ป้าป่าได้ลูกมัน
ถือว่าบ่ได้หั้นนะ
โตซ้ำสามนิ้วนี่
เอา
เออแบบ
ปลา
ได้บ่มื้อละโล
สี่นิ้ว ฮะ
ได้บ่มื้อละโล
มื้อหนึ่งห้าพูด
ลังหาก็ได้ลังหาก็บ่ได้
พูดหนึ่งหกโตนะ
โอ้
หกตัวตัวจักพันมันจะเป็นเงิน
สิบพันกีบนี่นะ
สิบพันเนาะ
ถ้าอยากได้ลวงลาย
ได้มื้อห้าหก
อืม
ก็เขาบ่ซื้อนั่นน่ะ
สิบนี่ อืมอืม
ถ้าว่าบางมื้อก็ถือว่าบ่ได้ขายนะเอ้ย
อืม
บางมื้อ
เป็นมองเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องทำมาหากินก็ยังดียังครบเบิดอยู่บ่มีอยู่บ่
อืม
บ่มีแล้ว
อ๋อใช่
มันจะขาดแล้ว
มันอยาก
อืม
ก็ผู้เฮ็ดมัน
ขาดกระปูนะเอ้ย
คือกระป๋องกระปูเนาะ
แม่
อ่ะ
อืม
มองกะดังหนึ่งเซนชิปพุ่นน่ะเอ้ยแพงมองกะ
เออ อ๋ออ่ะเนาะ
ตะกี้เคยซื้อดังหนึ่งเจ็ดสิบพันเนาะเจ็ดสิบห้า
อ่า
นี่เด้น่าอายเพิ่นสู้ยังบ่แล้วค่ะ
อ๋อนี่บ่
อืมอืมอืม
แม่
เครื่องทำมา
อืมอืม
แต่ว่าอัน
หากินเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเนาะ
นี้นั่นมองจากจากที่ว่าซื้อมาเจ็ดสิบห้าตาเนาะไอ้ตัดเฮ็ดสองด่าง และอ้ายมาตัดอีก
อ๋อ
เป็นสามด่างมันสั้นโพดอะนะ
เออ
อ่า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 
ต้องใช้ชำนี้เนาะ
อืม
เออ
อืม เอาครับพี่น้อง
มันสั้นโพดที่จริงอะตัดได้แต่สองอย่าง
อ่าถือว่ามื้อนี้ก็ขาดรายได้ไป
ด่าง
อ่า พักผ่อนเพิ่นว่าได้ได้เมื่อย
หากูมือกับบ่ตินางเอ้ยเมื่อย
อืม อืมแม่น
เดี๋ยวนี่แหละ
สู้ไปเรื่อย
แต่ก็คืออ้ายเพิ่นนี่ต้องหาแต่ยามตอนแลง
ๆแม่น
ตอนเช้าและยาม ตอนเว้นที่มันบ่ค่อยถึกเนาะป่าเนาะ
แม่น
บ่ค่อยถือเลย
แม่น
อ่า
อืม
ก็คือกลางคืน
กลางคืนแล้วป่าแล่นเนาะ
แม่น
ไปเที่ยวเนาะ
ยามนี้หันเฮามีแต่แซ่เมียนตอนเช้าลงไปยามคันได้ก็
อื มอืมอืม
อืม
แก้มกา
ถือว่าได้ไปขายเนาะ
พี่น้องเนาะ
แก้มว่า
ถ้าบ่ได้ก็ได้แต่พอกินน่ะนะ
พออยู่
โดย
เผลอๆบางมื้อบ่ถือก็บ่ได้แล้วนางได้
พอกิน
อืมอืมโดยโดย
2-3 โต10 โตโอ้ยว่าเนาะ
บ่ตาก็คือว่าแหละเนาะจะ
อืม
อ่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้ออกไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเอ้าเดี๋ยวสิอ่าจังใดแบ่งปันกันจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
พอได้
โดยนะ
อ่าซื้อข้าวเติมกันเนาะ
โดย
โดย
โดยอ่ะเนาะเอ้ยเนาะ
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
โด ยโดย
โดยโดยเนาะ
บ่ขอบใจเด้อ
โดยสู้ๆสู้ๆ
ขอให้บ่าวตาอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่าวตาเด้อ
เจ้า
โดยเอา
โดย
บ่าวเวียดนำ
โดย
โดยเอาก็เป็นกำลังใจให้คือเก่า
จบคลิปได้บาทนี่เนาะ
โดย
เนาะบอต้าเนาะ
อืมเป็นกำลังใจคือเดียว
โดยนะ โดย
เพราะว่าคลิปนี้ก็ถ่ายพร้อมกันพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยนะ
อ่ามาเยี่ยมยามทำข่าวเบิ่งก่อนว่า
แม่น
โอ้
เอา
แอบอะไรทั้งนั้น
เนาะ อ่า
เอาสบายดีก่อนฉัน
เนาะสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีเนาะ
ไปพอดีแล้วเพิ่นก็แอบ
เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะ
มีเฮือนหลังใหญ่มีบ่แน่
เอาต่างว่า บ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะนำพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้อ่าตั้งใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะอ่าท้ายนี้บ่าวเหวียดเองคือจะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายกลับละ
อ่ามันกินแน่กันเนาะ